รีวิวหลังดู Final Destination เป็นภาคแรกของหนังกระตุกขวัญที่โหดลุ้นตลอดเรื่อง ซึ่งหนังก็ดูไม่สมเหตุสมผลเลย อยู่ๆมัจจุราชก็จะฆ่าผู้คนเหนือธรรมชาติเกิน ตอนนั้นผมตกเกรงไปหมด วิ่งจะรอดไหมเนี่ย หนังที่ลุ้นระทึกก็พอสนุก แต่ก็เครียดหนักอยู่ดี แต่ก็อย่างเดิมเรื่องนี้เกิดไม่ทัน และที่ผมไปดูคือเซ็นทรัล ปิ่นเกล้า